แล้วก็อย่างที่สองนะเพื่อนๆคือ Security Contract นะครับเพื่อนๆใช้เวลา สามถึงห้า นาทีในการได้เงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับยิ่งเพื่อนๆยิ่งทำเยอะมากแค่ไหนยิ่งเพื่อนๆทำถี่มากแค่ไหนเนี่ยมันยิ่งทำให้เงินในตู้เซฟเนี่ยบวกทวีคูณนั่นเองนะครับรอบละร้อยนะครับก็คือเพื่อนๆต้องเล่นทั้งหมด สองร้อย รอบนะครับเมื่อเพื่อนๆเล่น สองร้อย รอบแล้วนะครับมันก็จะเป็น passive income นะครับก็คือมันจะเข้ามันจะมีเงินในตู้เซฟของเอเจนซี่เนี่ยเข้ารอบละ สองหมื่น เลยนั่นเองนะครับถือว่าเป็น passive income ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ payphone hit นั่นเองนะเพื่อนๆใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีเช่นกันครับในการได้อยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจและก็อีกหนึ่งภารกิจที่ตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างครบเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับเอเจนซี่นั่นเองนะเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะเล่น Doctor Dre เพื่อได้รอบละล้าน หรือว่าเพื่อนๆจะเล่นแบบว่าเอาเงินยิบย่อยก็ได้นะครับในกรณีที่เราแบบว่าไม่ชอบภารกิจที่มันนานๆนั่นเองนะครับก็มี Security Contract แล้วก็มี Payphone Hit นะครับก็จะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีนั่นเองนะสำหรับตัวของ Doctor Dre เองเนี่ยก็จะ cooldown อยู่ที่ สี่สิบแปด นาทีครับถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับถือว่าไม่ยากเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมบอกเลยว่าคุณได้ใช้รถของคุณเองด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ Mark ทู เสมอไปก็ได้นะครับภารกิจเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีความนานหน่อยในตอนที่ระหว่างเรา set up นะครับเพราะเราต้อง set up เยอะมากๆนะครับคาโยเนี่ย set up ประมาณ ห้าหก อย่างนะครับแต่ว่าเอเจนซี่เนี่ยคุณต้อง set up ประมาณ สิบ อย่างเลยนั่นเองนะเพื่อนในการที่เราจะเล่น final นั่นเองนะผมบอกเลยว่ามันก็เลยใช้เวลาพอสมควรนั่นเองนะครับมันก็เลยนานกว่าคาโยนะครับแต่ว่า cooldown เขาไวกว่ามาเลยทำให้เขาทำเงินต่อชั่วโมงคิดว่าน่าจะดีกว่าคาโยนั่นเองนะเพื่อน